มากินข้าวเที่ยงกันคอนสารฟาร์มสเตย์
ลำบากคนสูง180เลย
ฮะ180เหรอ180เลยเหรอ
เอสเปรสโซ่
ว้าว อากาศดีมาก โอ้
ขอคาปูชิโน่เย็นด้วยนะครับ มีไหมอ่ะ ต้องมีสิมันมาด้วยกัน
บ้านเมียหลวง 11,256 กิโลเมตร <laughs> บ้านเมียน้อย 4 กิโล <laughs> บ้านกิ๊ก 2 กิโล โอ้ย <laughs> บ้านเมียหลวงสมไก่แท้จังได้ที่ไปฮอด <laughs> เป็นหมื่นกิโล
โอ้